สวัสดีค่ะ วันนี้คุณยิ้มจะล้างตู้เย็นค่ะ เพราะว่าอาหารสะสมในตู้เย็นเยอะมาก ขอล้างสองอย่างค่ะวันนี้คือปลาส้มปลาสวายกับแตงกวาแก่ๆนะคะ ตอนนี้เริ่มเหลืองค่ะ ตู้เย็นแล้วค่ะ นี่คือปลาส้มปลาสวายที่เราทำคลิปไว้เมื่อสามเดือนเกือบสี่เดือนแล้วนะคะ สภาพเนื้อปลาส้มของเราก็ยังดูนุ่มๆแน่นๆแข็งๆเด้งๆดึงๆอยู่เหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้เราเอาไปล้างค่ะ ล้างเอาเศษข้าวเศษกระเทียมออกนะคะ เพื่อนำไปอบค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจทำปลาส้มเนื้อแน่นเก็บได้นานแบบนี้นะคะ สามารถดูวิธีทำได้ในคลิปของครัวคุณยิ้มนะคะ คลิปปลาส้มปลาสวายค่ะ ตอนนี้เรารอปลาอบนะคะ อบเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะ เหลืองสวยน่าทานมาก กำลังกรอบๆเลยนะคะ กรอบนอกนุ่มในค่ะ เราชอบกินส่วนท้องนะคะ เพราะว่าเขาจะมันๆ ถ้ามีข้าวเหนียวยิ่งอร่อยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติก่อนค่ะ หลังจากที่เก็บไว้เกือบสี่เดือนแล้ว รสชาติก็เป็นยังไงบ้างรสชาติก็เปรี้ยวขึ้นอีกนิดนึงนะคะ แต่ยังคงความอร่อยอยู่เหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวเราไปเสิร์ฟใส่จานกันค่ะ รออีกเมนูหนึ่งนะคะ เมนูที่สองค่ะ ตำแตงกวาแก่ในตู้เย็นเลยนะคะ เก็บไว้นานจนเหลืองนะคะ เอามาปอกเปลือก ตำส้มตำแตงค่ะ การสับแตงของเราก็ไม่ได้พิถีพิถันมากนะคะ ทำยังไงก็ได้ให้มันเป็นชิ้น แต่ว่าไม่ต้องให้เป็นเส้นเล็กๆค่ะ เพราะว่าถ้าทำเส้นเล็กแล้วน้ำจากแตงออกแล้วจะทำให้เนื้อแตงมันเหี่ยวแล้วก็ฝ่อนะคะ ไม่อร่อย เราก็เลยทำเป็นสับชิ้นใหญ่ๆค่ะ เนื้อแตงเป็นเนื้อที่ละเอียดอ่อนนะคะ พอโดนสารละลายพวกปลาร้าน้ำปลาอะไรน้ำในแตงก็จะออกมาค่ะ เพราะฉะนั้นทำชิ้นใหญ่ไว้ค่ะ ลงมือละเลงเลยค่ะ ทุกคนทำเป็นนะคะ พริกกระเทียมแล้วใส่น้ำตาลลงไปด้วยขณะที่ตำจะได้ช่วยในการเร่งเวลาในการแหลกละเอียดของพริกนะคะ ใส่เครื่องลงไปค่ะ น้ำตาล ชูรส น้ำปลา ปลาร้า มะนาว มะเขือเทศใส่ลงไปเลยค่ะ เครื่องปรุงตัวไหนใครชอบรสไหนก็ใส่ตามใจชอบค่ะ แต่ว่าอย่าให้เค็มก็พอ เค็มปะ เค็มไปเปรี้ยวไปก็ไม่กินต่อไม่ได้ค่ะ แต่เราชอบรสเปรี้ยวค่ะ แล้วมะนาวเราชอบหั่นเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ เพราะว่าเวลากินเราก็จะเคี้ยวเปลือกมะนาวไปด้วยค่ะ ถ้ามะนาวลูกไหนเปลือกกรอบๆนะคะ เราก็จะเคี้ยวลงไปเลยค่ะ เป็นยาด้วย ตำแตงไม่ต้องโขลกเยอะนะคะ แค่เอาช้อนคนๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาน้ำเขาออกเยอะไม่อร่อยค่ะ เอาช้อนคนๆก็ใช้ได้แล้วค่ะ ไม่ต้องเอาลงครกด้วยซ้ำไป แค่เทน้ำ น้ำส้มตำน้ำยำของเราลงไปก็ใช้ได้แล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เมนูตำแตงเหลืองของเรา แตงกวาเหลืองนะคะ หน้าตาดูดีแล้วก็น่าจะกินอร่อยด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟคู่กับปลาส้มปลาสวายของเราค่ะ นี่นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูอาหารกลางวันของเราวันนี้ มาค่ะเพื่อนๆมาทานด้วยกันค่ะ อร่อยแซ่บนัวแต่ไม่มีผักนะคะ วันนี้ถือว่าแตงกวาเป็นผักกันแล้วกันนะคะ ไปไหนไม่ได้ทำกินเองค่ะ ตลาดก็ยังไม่ค่อยกล้าไปจนเหลืองจนแตงเหลืองคาตู้เย็นค่ะ วันนี้โละค่ะ แต่ว่ายังเหลืออย่างอื่นอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะโละอีกค่ะวันหลัง ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ ต้องขอโทษขออภัยเพื่อนที่ไม่ได้ทานอาหาร ยังไม่ได้ทานอาหารนะคะ อาจจะกระตุ้นต่อมน้ำลายแล้วปวดกกลิ้นค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ อร่อยมากค่ะสำหรับคลิปนี้คงจบลงเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ